สวัสดีกับวันหยุดอีกหนึ่งวันครับทุกคน เป็นจั่งใดแน่ครับ ข้าวอยู่บ้านเฮา ออกรวงหรือยังจ๊ะ ข้าวไต้หวันออกรวงแล้วนะ ดูสิ ออกรวงเสมอกันลืบเลยทุกคน กำลังงามครับ กำลังงามเลยทุกคน นี่มีสองวิ้ง สองวิ้ง วิ้งล่าง วิ้งบน เบิ่งข้าวเขาพี่น้อง เม็ดใหญ่เลยครับ ข้าวไต้หวัน เบิ่งเม็ดครับพี่น้อง เกสรก็กำลังจะออกรวงหมดแล้ว อีกสักหน่อยก็เปล่งปลั่งดีครับ พื้นที่ไม่เยอะ แต่ได้ข้าวเยอะทุกคน ข้าวเขาดีจริงครับผม ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศทุ่งนา เอาทุ่งนาสีเขียวมาฝากครับมื้อนี้พี่น้อง ทุ่งนาสีเขียว หอมพี่น้องเอ้ย หอมกลิ่นข้าว หอมเกสรข้าวพี่น้อง หอมอีหลี แฮงตอนเกี่ยวเด้อพี่น้องนะ ว่าคือผมบ่ แฮงตอนเกี่ยวนี่แฮงหอมฟางพี่น้อง เว้าละคิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าทางใด เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง คล้ายๆแบบ มันหอมอะ พาเดินเบิ่ง โอ้ คือท้องสิเสียนี่พี่น้องเอ้ย กินมะเฟืองแต่เช้า บรรยากาศครับผม ทุ่งนาสีเขียวขจี วันนี้มีรถประจำตัวครับผม น้องให้ยืมวันหนึ่ง ก็เลยเรียบร้อยครับมื้อนี้ เสร็จโจรผมไปไสได้สบายเลย พี่น้องเอ้ย แดด ถึงวันนี้มีแดดอยู่แต่ว่าลมเย็นครับผมพี่น้อง พามาเบิ่งกล้วยพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้าวเสร็จแล้วก็มาเบิ่งกล้วยต่อ พี่น้องเบิ่งกล้วยหวีนี่ กล้วยหอมทอง เอ้ย เบิ่งอันนี้พี่น้อง กำบ่รับอะครับผม ใหญ่โตมโหฬารน่ะ ดูสิ หน่วยใหญ่มากเลย ป๊าด เบิ่งเครือนี่พี่น้อง เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งหวีนี่พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง โอ้ หวีนี่ ป๊าด หวีเดียวเด้นี่พี่น้องเอ้ย มันใหญ่มากเลยอะ หวีเดียว จักหน่วยพี่น้อง 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 พี่น้อง หวีเดียว 22 ลูก โอ้ โพดโพดอกใหญ่ พุ้นอีกอันหนึ่งพี่น้องพุ้น เบิ่ง ป๊าด อันนี้ก็กำลังสิเต่งพี่น้อง กำลังสิใหญ่ครับผม ฝรั่งฝรั่ง ดีครับ เห็นแล้วก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย เนาะ ธรรมชาติเขียวๆ เอ้า พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจ แรงใจให้สมพรแน่เด้อพี่น้องเด้อ อีป่ายซื่อล่ะครับ เปลี่ยนชื่อแล้วพี่น้อง เอาชื่อจริง อีป่ายซื่อ มันพูดยาก เว้ายาก เป็นชื่อของเจ้าของนี่ล่ะ สมพร สมปวน ว่าซั่น <laughs> ข้อยก็คือคนบ้า พี่น้องเบิ่งไปก็หัวเราะไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเครียดเด้อ เอ้า ชมบรรยากาศสีเขียวอีกครั้ง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากแน่เด้อ สมพรจ้ะ